สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเจ๊ศรี ทองม้วนนะคะก็จะพาทุกคนนะคะ มาเที่ยวที่ผามะนาวนะคะตำบลโคกตะเคียนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะหกโมงเช้าค่ะ บรรยากาศคือแบบว่าดีมากค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยค่ะ แต่ทางมาคือแบบว่าลำบากมากเข้ามา จี พี เอส ค่ะ หลงค่ะหลงไปค่ะรถตกหลุมเกือบมาไม่ได้ค่ะ แต่สุดท้ายเราก็มาได้ค่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเลยค่ะโหตอนนี้ มันเป็นบรรยากาศหน้าฝนค่ะหมอกกำลังเยอะเลยค่ะ มากันเลยค่ะ มาเลยค่ะหมอกเยอะมากค่ะ สวยมากค่ะหมอกสวยมากค่ะ
ใส่ยาแล้ว โก้ยโก้ยโก้ย โก้ย เออ เนี่ย
นี่คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศนี่ก็คือบรรยากาศที่ผามะนาวนะคะ คือมาแล้วคุ้มมากเลยค่ะตรงนู้นเป็นจุดชมวิวนะคะทางนู้นนะคะจุดชมวิวค่ะ
ไม่ครับ
รู้สึกคุ้มมากเลยค่ะ เพราะว่า ที่รู้ตกกูตกกำหมดเลย
ตกระกำเลยเหรอคะ
ค่ะแต่ที่หลงทางมานะคะเกือบมาไม่ได้ค่ะเกือบจะถอดท้อเทใจแล้วนะคะ เราก็มาได้ค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ อืม ว้าว สวยมากเลยค่ะ
ดูดิ
โอ้ ว้าว อันนี้คือเราสรรหามาเดินนะคะ จะเดินไปไหนคะเจ๊
โอ้ดูขนาดเลย
โอ้ เลยค่ะมาเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะอันนี้ ทองใบเล็กค่ะที่ต้นทองใบเล็ก อันนี้ หมากงอ
ไปเถอะไปเถอะ
นี่ ต้นไม้นะคะคือต้นไม้ค่ะอันนี้ทองใบใหญ่ค่ะ
มาสิ่งเราสร้าง
ไม่ฟังหรอคะ
มาบุญตัดไม้ให้โม
อ๋อ ว้าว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 นี่คือความอุดมสมบูรณ์คุณดูดิโอ้โห ดูดิดูดิดูดิ มาเลยค่ะมาเลยค่ะ อันนี้จะคล้ายๆ ผา ผาแต้มเห็นไหมผาแต้มที่อยู่ข้างๆผาแต้มเขาจะมีแบบภาพแกะสลัก
ไม่ว่าไม่ว่าก็บอกสร้าง นี่
อ๋อเข้าไม่ได้ โอ้ ว้าวคุณมาถ่ายรูปทำไม่ได้
ใส่ยาวกว่าไทย อืม โอ้ย ดู
แล้วฉันก็มีเมียชื่ออเลิฟตลอดเวลานะ ในน้ำตาลคือบล็อกเลย ร้อนค่ะ ร้อนมากเลย
นี่เรา
ไปไงต่อคะซ้ายหรือขวาคะท่านผู้นำ
โอ้ฝั่งนี้แน่นอน
ฉันไม่อยากไปแล้วฉันให้ยกให้คุณเป็นท่าน คุณท่านพาผมพาทางอย่างดีค่ะ ไม่อยู่รถเลย กลับไปเอา
ไอ้กูรถอันไอ้กูรถ
โอ้ยค่ะ
กูฉลาด โอ้ย
มาค่ะ ตอนนี้เดินไปประมาณสิบกิโลแล้วนะคะ
โอ้ตัว
ใส่ชุดนี้มาอีกนะ
โอ้ย นี่ไงแกงเมื่อกี้ เจอละ ผู้ติดตามผู้ติดตาม เราก็ เราก็ผู้ติดตามสินะ
ไม่ว่าหรอกค่ะ พื้นที่ใหญ่มาก แมว
ผมถ่ายคุณต้องการกระทำอ่ะ
มาแล้วโอ้โห ป้ายแดงค่ะ มีป้ายแดงสองป้ายเลย
ไม่ว่ากับภาษาเออ เออไม่ใช่ ออกมาอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้มันมีลาดยาง เออฝั่งที่มา อะไรเส้นยี่เลยเนี่ยนะ
ดูที่เดียวเลยแป๊บนึงแบบ
<gasps>